ค่ะกูละ มาพอกับช่องอีสานโคราชหากินเด้อค่ะมื้อนี้ครัวบ้านผมได้ปลาฉลาดเด้อค่ะ พี่น้อง
ตรงไกล
ปลาตองกาย นี่ค่ะ ก็เลย
หนักแห้งเลย
มา ให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะ
มักจะแผ่นหลังมันนี่แหละมันใหญ่ดี
เหยื่อปลาเข็งเด้อค่ะ สาวโยมาแต่โคราชค่ะก็ <laughs> หมานเลยเนาะ
โอ้มันเลย
<laughs> ค่ะ พี่น้อง ร้านหน่อยค่ะร้านหน่อย
1 2 3 7 8 9 จุด
ก็จุดนี่
ปลาตอง
ปลาตองเด้อค่ะปลาตอง อือ
มันไม่ยอมรับ
โอ้ มันไปบ่ได้หรอกมันไปโรงเรียนตายตามสยามวิทย์กบเลี้ยว
ค่ะพี่น้อง ประมาณจักโลเนาะนี่เนาะอู้ 6 โลเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่เอาปลาเค็งมาแต่โคราชมาให้เพิ่นใส่เด้อค่ะเพิ่นหมานของ6โลค่ะพี่น้อง
ใหญ่เลยเฮ้ย
เออ ลูกแกะได้บ่ เออ
แต่เด้อเว้ยเนาะเพราะว่ามันดิ้นแห้งเนาะ
พี่น้อง สาวอยู่ให้เบิ่งนะคะพี่น้อง
สาวอยู่
สาวอยู่มาบ้านแม่นะคะเอาปลาเค็งมาฝากเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยหมาน นี่
ใหญ่มากเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยพี่น้องไงอีหลี
ใหญ่แห้งค่ะพี่น้อง
ปลา
โอ้ไม่มัน
เห็นบ่ค่ะพี่น้องอู้
ตองกาย
เกี่ยว
สุดยอด
โอ้มันกิน
สุดยอดแล้วค่ะพี่น้อง
ก็ได้ใส่มันเหมือนตัวพ่อหมด
ปลาเค็งหน่อยนะคะพี่น้องเบิ่งอู้ ลูกแกะได้บ่
เกี่ยวก็ได้ต้องหัวคำหัวคอสาม
ค่ะพี่น้อง โตยังไงแห้งจังเนี่ยทำไมมัน คืออยู่6 โลนะคะพี่น้อง โอ้
มันพยายามเฮ็ดมันยามเจ้าไปกู้เฮ็ด
ให้บ่าวกบจับ นี่ช่วยเบิ่งจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ <laughs> บ่าวกบเอาปลาเข็งมาแต่โคราชเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
อ๋อตึ๊บ
เพิ่นกะหมาน
อย่าว่าคิงอย่าว่าคิง
เออบอกเพิ่นเด้อโอ้ยต้อง6 โลเด้อค่ะมันหมาน อู้ พวกบ้านผมได้เด้อค่ะ พี่น้อง เบิ่งลายดูให้เพิ่นเบิ่งได้เออพี่น้อง
ครับ
เออเห็นบ่ค่ะพี่น้องอยากปลาตองกระสาวอยู่บ่ค่ะพี่น้อง เอ้ย
ตายใหม่ๆเลย
ถือสดๆนะค่ะพี่น้องมื้อนี้กันตายลืมตายแล้ววะเนาะ
ตายแล้ว
สดๆเลย เขาจะไว้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดส้มปลา
เฮ็ดสมปลาตองใกล้
เฮ็ดส้มปลาตองใกล้เด้อค่ะ พี่น้อง อืม ค่ะอีหลี
ได้สองตัว
คอหน่อยหมาเนาะจำเนาะถ้ากัน <laughs> พี่น้อง ครัวบ้านผมเด้อค่ะได้สาวอยู่เอาปลาเค็งมาให้หมู่เพิ่นใส่เด้อค่ะปลาขอนค่ะกะ หมาเนาะโอ้ยอยากกับสาวอยู่บ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งปากเวอแล้วจำเบ็ด โอ้ เพิ่นปลดอ่ะเด้อค่ะเอาเชือกมัดไว้ค่ะ ค่ะพี่น้อง6 โลเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า อยากให้เพิ่นเห็น ปลาตองกายใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง
ปลาสุดยอดดีเลย
ทำไมดู
แล้ว
ค่ะ พออยู่กะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ